แตงโต
อร่อยไหม
เราก็จะมากินน้ำปลาหวาน วิธีใหม่กันนะคะ
ไหนซิกินยังไง <laughs> พี่เนอร์ อร่อยไหม ไหนจิ้มน้ำปลาหวานยังไง ไหนวินเนอร์ โอ้โห อร่อยไหมพี่ออม น้ำปลาหวานอร่อยไหม โอ้โห โอ้โห ไหนดูพี่เนอร์กินบ้าง โอ้ยุง โอ้โหยุงกัดพี่เนอร์
แล้วต้นนี้มันก็จะไม่เกิดอีกนะ
จริงเหรอ
เพิ่ม
โอ้โห โอ้โห ค่ะ อ่ะพอแล้ว พอยัง บ๊ายบาย บ๊ายบาย กินต่อเลย
เด็ดมากิน